สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เบอร์ดี้แบ็คหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง Morning Max อาหารเสริมชงดื่มแก้แฮงค์สดชื่นเต็มที่ได้ทุกเช้าด้วย Morning Max
อืม
โอเคสำหรับผมอะ
หืม
สำหรับผมโอเคแล้ว
อืม
จบเกม 0-0 ผมโอเคนะ
ฮะ
happy
จริงเหรอ
จริงดิโอ้โห
เฮ้ยแต่จริงๆลิเวอร์พูลเสมอก็ไม่ได้เสียหาย
ไม่เสียหายอยู่แล้วไงก
หืม็
ถึงบอกไงแบ่งแต้มกันไป
เหรอ
พอแล้ว
เล่นไปเล่นมาสูสีนะ
ผมว่า แมนยูสมาธิเกมรับช่วยกันดีนะวันนี้
อ่ะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเท่าที่เห็นก็คือพอ 45 นาทีแรก ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ กดดัน ยังไม่ได้ดุ
ยังไม่ได้เร่งเครื่องยังไม่ได้เร่งเครื่องยังไม่ได้เร่งเครื่อง
ยังไม่ดุดันยังไม่มีการ pressing ยังไม่ได้มี
ครับ
เกม ที่ต่อเนื่องไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวกับสภาพอากาศหรืออะไรต่างๆนานาหรือเปล่าแต่ว่า ดูยังไม่ได้แบบเต็มสูบเหมือนกับที่หลายๆนัดที่ผ่านมาซึ่ง
ครับ
โดยปกติแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นบอลครึ่งเวลาหลัง
ครับ
อยู่แล้วก็ต้องมาดูกันว่าพอถึงครึ่งหลังเนี่ยจะมาอัดจะมาบดมาขยี้กันยังไงแบบไหนนะครับแต่ว่า ครึ่งแรกถ้าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าน่าพอใจ
น่าพอใจครับน่าพอใจ
ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของเกมรับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่ดูคือแมนยูจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ ลิเวอร์พูลได้พลิกเล่นกันง่ายๆดูมี
ครับ
movement ในการที่จะเข้าบอลถึงตัวได้เร็วกว่าในหลายๆเกมที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
มิดฟิลด์คู่กลางค่อนข้างทำงานได้ดีช่วยกันดีนะครับแล้วก็วันนี้คือ
อืม
บูโน่เองก็ ไม่นับตอนลูกเปิดลาโบน่าอะไรที่เราบ่นกันนะ
อ่า
คือแบบว่า แต่ภาพรวมที่แบบลงมาช่วยตรงกลางแล้วก็ออกบอลแก้ press อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างโอเค
อีกจุดหนึ่งคือดูเหมือนว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะอาศัยพื้นที่ว่างๆ ที่ลิเวอร์พูลเปิดไว้อะ
ครับ
โจมตีได้ค่อนข้างหลายจังหวะเหมือนกันเพียงแต่ว่าปัญหาของแมนยูอ่ะมันก็ยังอยู่ที่เรื่องของการจบสกอร์เหมือนเดิมเพราะว่า
ครับ จังหวะสุดท้าย
ถ้าดูจากโอกาสและจังหวะ ก็จะแจ้งไม่แพ้ลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะดูแล้วจังหวะที่ได้เนี่ย
ครับ
โอกาสจะเป็นประตูดูสูงกว่าของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไปลิเวอร์พูลก็มี
ดูซีดกว่าดูซีดกว่า
ลิเวอร์พูลก็มีแค่จังหวะแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมที่ได้ volley ลูกนั้นที่ดูมันจะเหน่งๆที่สุดละส่วนแมนยูเองได้เหน่งๆมีหม่งย้อนหลังให้หม่งสกัดให้ลิเวอร์พูล
ครับ หม่งสกัดช่วยของอามัด
<laughs> แล้วก็มีลาสมุทฮอยลุน
ครับ
หลุดไปซึ่งเกมนี้ เราเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูไนเต็ดเองพยายามจะเน้นรับแน่นๆนะ
ครับ
แล้วก็พยายามอาศัยจังหวะโต้กลับแบบนี้แหละซึ่ง
ครับ
ในหลายๆทีมที่ยิงประตูลิเวอร์พูลได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากลูกอย่างนี้
มาลักษณะแบบนี้ มาลักษณะแบบนี้
โตดูแล้วยังไงดูแล้วใครโดดเด่นที่สุดของแมนยูในครึ่งแรกคู่กลางเหรอหรือว่าคู่เซนเตอร์
แม็กควายก็ดีนะ
อืม
แม็กควายก็ใช้ได้นะครับ สมาธิยังดีอยู่การ
อืม
ชิงจังหวะเล่นสกัดบอลคือเด็ดขาดไปเลยไม่มากักไม่มาแบบเอ้ย
อ่า อ่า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 
มันต้องแบบนี้เพราะถ้าคุณกักเนี่ยคุณเจอแนวรุกลิเวอร์พูลที่ครองบอลดีไปกับบอลดีเนี่ยมันไม่ได้ละ
ตัด แล้วตัดสินใจตัดจากกลางสนามไปเลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องเข้าพื้นที่อันตรายไม่ต้องเสียลูกโยนที่ตัวเองเป็นจุดอ่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ก็ถือว่าลูกป้องกัน ลูกเตะมุมลูกตั้งเตะของ
อ่าอ่า
หรือว่าลิเวอร์พูลมันเล่นไม่ดีวะหรือว่าแมนยูสกัดดีขึ้นวะ
ไม่ผมว่า ไม่ผมว่าลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้เหมือนทีมอื่นที่แบบว่า
อ่า
จงใจจะเอาใครเข้าไปขวาง
อ่าอ่า
คือเขาอาจจะบอกว่ามายืนกันแบบนี้เดี๋ยวเปิดแล้วใค
ชิงจังหวะมากกว่า
รโฉบใครอะไรแต่จะไม่ใช่เชิงแบบ
เออเออ
มาตุกติกมาแบบมากันมาบล็อกมาอะไรแบบเนี้ยเออถ้าอย่างนั้นนะผมว่ามันจะลำบากกว่า
ครับ
นะ
ก็ดูเหมือนกับตอนนี้ในครึ่งเวลาแรกท่านในเรื่องของแผงเกมรุกนะครับของลิเวอร์พูลเองก็ดูเหมือนกับมีการสลับพื้นที่กันระหว่างโคดี้คักโปกับลุยดิอาสกันค่อนข้างเยอะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ดูเหมือนที่ ชัดเจนเลยก็คือดูดิอาสจะ ขยับออกมาต่ำแล้วก็ลงมาริมเส้นขณะเดียวกันโคดี้คักโปครึ่งแรกบอกตรงค่อนข้างเงียบ
ครับ
แทบจะ
มียิงหลุดไปทีนึงอ่ะได้บอลหลุดไปยิงอ่ะเออ
หายไปแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ แมนยูพยายามที่จะฉวยโอกาสในการที่จะเข้าบอลเร็วแล้วให้ลิเวอร์พูลเกิดความผิดพลาดแล้วเนี่ยจะใช้
ครับ
การผิดพลาดของลิเวอร์พูลเนี่ยโจมตีกลับมา
โจมตี ครับ
ซึ่งดูเหมือนได้ผลนะ
ครับ
แต่ต้องมาดูว่าครึ่งเวลาหลังทางลิเวอร์พูล ที่โดยปกติแล้วจะแบบบุกตั้งแต่ 46 นาทีนาที
มาเร่งตอนหลัง
46 เป็นต้นไปนี่ก็ใส่เลยเนี่ย
ครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยลงมาผมคิดว่าอาร์เนอ สล็อตน่าจะสั่งให้ลูกทีม บทมากขึ้น
จะว่าไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเดือดนะของลิเวอร์พูลเองก็มีแม็กอลิสเตอร์มีกราเฟนแบกเหมือนกันตกคู่กลางรับที่ดูค่อนข้างทำงานค่อนข้างหนักและโดดเด่นขึ้นมา
โดดเด่น กราเฟนแบร์กเนี่ยโดดเด่นมาก
ใช่นะครับแล้วมีคนที่คักโปเกือบยิงได้ลูกหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยัง
ครับ
ถ้าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วถือว่าต่ำ
น่าผิดหวังน่าผิดหวังน่าผิดหวัง
กว่ามาตรฐานไปเล็กน้อยขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างจะ
ครับ
พอใจกับสกอร์แบบนี้ไปก่อน
ครับ
นะครับใน 45 นาทีแรก ซึ่งตัวทำเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนตัวอโมริมนี่ที่ผ่านมาโตคิดว่าเรื่องของการแก้เกมและการเปลี่ยนตัวในครึ่งเวลาหลังให้เกรดแบบไหนยังไง
ผมว่าดีกว่าเทนฮากนะมันเวลาเราคิดว่าเออมันต้องเปลี่ยนตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนแบบที่มันเออมันได้ดั่งใจเราอะส่วนใหญ่เข้าใจป่ะแต่แบบ
ตรงใจตรงใจเหรอ อ๋อ
ก็ต้องยอมรับว่า ไพ่ในมือมันมีไม่เยอะมากนัก
อืม
นะครับที่จะลงมาเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าเกมมันยังเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นผมนะผมก็ยังไม่เปลี่ยนสมมุติว่าถ้ามันยังตู้ๆนะเพราะว่าเอาพูดตรงๆว่าไม่รู้นะในมุมมองผมว่าถ้า
อืม
มีแต้มเก่าไปผมถือว่าโอเค
ชั่วโมงนี้นะ
ยกเว้น ประมาณนี้
เพราะถือว่าเป็นหนึ่งแต้มใหญ่แต่ในมุมเดียวกันคือลิเวอร์พูลเองก็
ใช่
ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นการชนะแบบไปกลับได้อีกครั้งหรือเปล่ารู้กันที่แล้วเสมอกันทั้งสองนัด
ครับ ใช่0-0 แล้วก็ 2-2
ฤดูกาลนี้ลิเวอร์ พูลเองก็ลุ้นว่าจะชนะแบบไปกลับได้หรือเปล่านะครับซึ่งเชื่อได้ว่าตอนนี้แฟนบอล
ครับ
ของทั้งสองทีมคือถ้าบอลเป็นแบบเนี้ยยังดูแล้วยังไงก็ ยังเป็นบอลสามหน้าอยู่นะ
ครับ
ถ้าเอาจากเกมในครึ่งเวลาแรกเนี่ยซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเลยทั้งแพ้ชนะเสมอของทั้งสองทีมนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ดูแล้วตัวเปลี่ยนเกมของลิเวอร์พูลในครึ่งเวลาหลัง ถ้าต้องการเกมรุกจริงๆก็ยังมีพวกฮาวิเอเลียตนะครับยังลงมาแทนเคอร์ติสโจนลงได้มีโชต้าอีกนะครับ
โอ้มีเยอะครับมีโชต้าเนี่ยน่ากลัวโชต้าเนี่ยอืม
แล้วก็
อืม
ต้องมาดูกันว่าจริงๆแล้ววันนี้เกมรับของลิเวอร์พูลเองก็แทบจะไม่ค่อยได้เจองานหนักนะยกเว้น
ไม่ค่อยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวะฉาบฉวยนะครับที่แทงแล้วหลุดเลย
ประมาณแค่นั้นเองนะครับแล้วโมซาร่าเองก็พยายามจะเน้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเปิดบอลของลิเวอร์พูลในเรื่องของจังหวะสุดท้ายเมื่อเข้าถึงแดน3
ครับ ครับ
ดูแล้ววันนี้ยังไม่ค่อยมีความแม่นยำสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกับทางแมนยูเองก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะวางแผนมาดี
ครับ
แล้วถามอย่างได้ป่ะ ลาสมุสฮอยลุนเป็นไรทำไมต้องล้มด้วย
ไม่ล้มไม่ใช่เขา
จริงเหรอ
จริง
พอเห็นไม่ว่าจะทำอะไรแบบไหนคือมัน
ต้องล้มก่อนต้องล้มก่อน
มันตัวใหญ่มากนะ
เออ มาแรกๆไม่เป็นนะไม่รู้ตอนหลังเป็นอะไรนะครับล้มง่ายๆนะครับ
แข้งขาอ่อนนะ
ต้องแข็งหน่อย
ก็ถือว่าแล้ว ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมของบรูโน่ในวันนี้โตคิดว่าไง
ก็โอเควันนี้มีลูกแทงมีลูกดีดสวยๆเยอะนะครับแต่ก็มีหน้าผิดหวังที่แบบปกติมึงเปิดธรรมดาไม่ค่อยแม่นเลยอะไรเงี้ยจะเปิดลาบูน่าเนี่ยผมก็แบบผมก็เซ็งอ่ะ
ไอ้ลูกปัดไซส์นั่นเหรอ
ไม่ที่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไขว้หลังอ่ะ นะครับ
เอาชัวร์ๆดีกว่านะ
คือเข้าใจว่าเขาถนัดขวาไงแล้วตรงฝั่งนั้นมันต้องเปิดด้วยซ้ายอะไรเงี้ยแต่มาปุ๊บเขาอันนี้
แต่ถ้ามันเข้าล็อกนี่มันเหนือมันดูเหนือไงฮะ
ถ้ามันเข้ามันก็หล่อไง แต่ธรรมดาดีกว่าครับ
โอ้โห ก็เฮ้ยเดี๋ยวดู มีคอมเมนต์อะไร โตคิดว่าในครึ่งเวลาแรกเป็นไง รวมแล้วกับครึ่งเวลาหลัง
รวมผมโอเคนะในฐานะแฟนผีผม happy อยู่แล้วนะครับแต่ในฐานะที่ถ้าสมมติว่าผมเป็นแฟนหรือผมรู้สึกว่าอยากให้ทีม เร่งเครื่องมากกว่าอีกนิดนึง ขยี้มากกว่านิดหน่อย press ข้างบนอีกนิดนึงคือเข้าหาอย่าให้เขาแบบอย่าให้แมนยูตั้งเกมได้ง่ายอ่ะอย่าให้กองหลังได้ถ่ายบอลกันง่ายนึกออกไหม
นี่ก็ยังเชื่อว่าครึ่งหลังน่าจะออกมาในรูปทรงเดิมนะครับ ก็มีหลายคนบ่นมาว่าเกมไม่ค่อยสนุก เหมือนกันนะ
ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ไม่ค่อยเดือดไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่
เล่นไม่ เป็นแดงเดือดเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของ โซโบที่หลายคนสงสัยกัน
ไม่มีชื่อเลยทำไมฮะ
ว่าไม่มีชื่อทั้งตัวสำรองก็มีข่าวออกมาแล้วว่าไม่สบายนะครับน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศเปลี่ยนแล้วก็ทำให้
ครับ ครับ
ไม่ได้ลงเล่นแล้วก็ไม่มีชื่อในเกมนัดนี้เลย
ครับ
เคอร์ติสโจนเองในเกมนี้ก็ถือว่าไม่โดดเด่นนะ
ครับ
แล้วก็เวลาได้บอลเราก็ไม่ค่อยได้สร้างสรรค์มีประสิทธิภาพเหมือนกับหลายๆเกมขึ้นมาผ่านมาซึ่งตรงจุดนี้ ถ้าต้องการเกมลุกเข้มๆจัดๆก็อาจจะมีโอกาสที่ฮาวิเอเลียตจะลงมาเปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้าจะบอกว่าเกมครึ่งแรกลิเวอร์พูลดูเชิงได้ไหมบอกโต
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเร่งแต่แรก พวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งก็คือไปตามจังหวะไปก่อนนะครับแต่ถ้าต้องการจะเร่งผมคิดว่าลิเวอร์พูลเร่งได้ นะลิเวอร์พูลเร่งได้เดินขยี้มากขึ้น ดันมิดฟิลด์ดันไลน์สูงไปเลยนะครับอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ว่าอาจจะมองแล้วแมนยูมันก็มีบอลยาวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่เหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าด้วยสภาพสนามอะไรต่างๆนานาเนี่ยเสี่ยงต่อการอาการบาดเจ็บก็อาจจะทำให้ เน้นในบางจังหวะเพราะดูจากที่ลิเวอร์พูลเล่นน่ะเหมือนกับว่าเล่น ในการที่จะเร่งเกมเป็นระยะระยะระยะมากกว่า
เป็นช่วงๆเฉยๆใช่ใช่ใช่
จะไม่ได้แบบว่ามีความเข้มข้นตลอดเหมือนกับที่
ใช่
เล่นกันนะครับ
ใช่
เนี่ยมีคนบ่นเข้ามา ดูครึ่งแรกไม่สนุกเซ็ง
ครับ
<laughs> มันก็ แมนยูมันก็ต้องมาแบบเนี้ย
มันต้องตึงๆไว้ก่อนมัน
มันต้องมาแบบเนี้ยในเรื่องของ
จะไปเปิดหน้าแรกมันไม่ได้มันโดนแน่นอนอ่ะผมว่าก็ต้องเล่นระมัดระวังต้องรัดกุมแบบนี้เพราะว่าแมนยูมันไม่ชัวร์เท่าลิเวอร์พูลนะ ข้างหน้าไม่ได้มีความ กระฉับกระเฉงฉับไวอันตรายเท่าลิเวอร์พูล
เนี่ยเป็นไง คุณสุทธิชาก็บอกซาร่าก็แค่พาราเซตามอลนี่เป็นไงเดี๋ยวก่อนยังไม่จบยัง
ใจ ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ยังไม่จบยัง
ผมนั่งนี่ผมยังเสียวเลย
มีบางคนก็บอกแมนยูเล่นดีนะครับทำไมไม่เล่นดีแบบนี้ทุกนัด
ครับ อ่า
ก็อยู่ที่เรื่องของเกมแดงเดือดอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ใครดีใครไม่ดีมาเจอกันเนี่ยเกมนัดนี้มันจะยกระดับขึ้นมาสูสีก็โดยอัตโนมัติโดยส่วนใหญ่นะ
โดยส่วนใหญ่
โดยส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ทุกเกมนะครับ ก็ถือว่าการที่ซาร่ายังไม่แผงฤทธิ์นี่เกี่ยวกับดาโล่ไหมดาโล่
วันนี้ก็ไม่ค่อยผีผลามนะดาโลก็ไม่ค่อยผีผลามอีกอย่างผมว่าซาร่าเองก็ยังไม่ถึงกับแบบเปิดโหมดแบบ
อ่า อ่า
ซูเปอร์ไซย่าถูกไหมไปตามจังหวะไปก่อน
เป็น นี่เป็นไง
ไปตามจังหวะไปก่อน
บางคนก็บอกว่าซาร่าหลงเปล่านี่ไงโตพี่แหม่ไง
กูละเสียวเหลือเกินนะถ้าโดนซาร่าครึ่งหลังเนี่ยนะครับ
ฮะ แล้ว มันไม่ใช่เวลาเจอกันสองทีมนี้นี่แซบทั้งสองทีมนะ ปาก
ปาก
<laughs> โอ้โหแต่ละคน
ขัดคีย์บอร์ดมันแบบรอแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่า นะลิเวอร์พูลแซบอย่างเดียวนะ พอจบครึ่งแรก 4-5 นาทีนี้เริ่ม
มาเหมือนกันมีเหมือนกัน
มีโผล่ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะ
มาเหมือนกัน
โอ้โห นี่บางคนเขาคุณแฟนลิเวอร์พูลบางคนก็บอกว่าบอลมัน90นาทีใจเย็นๆก็ถือว่า
ใช่นะครับ
ยังมีโอกาส ให้ดูโตดูนะครับในครึ่งเวลาหลังโตคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของ Manchester united และลูกเกมต่างๆจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน
ผมคิดว่ายังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าเล่นตามผมคิดว่าตามแผนที่โมริมวางไว้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยต้องดูว่าลิเวอร์พูลจะมาแบบไหนผมคิดว่าตัวผู้เล่นอาจจะนะยังไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโจรไหมสักคนหนึ่ง
ครับ ยังหรอก
นะ
โดยสไตล์ของ
สล็อตยังไม่เปลี่ยน
ทางด้านสล็อตยังจะไม่เปลี่ยนหรอกแต่ว่า
จังหวะการเล่นอาจจะเปลี่ยน
แต่มันไม่ใช่มันจะไม่เป๊ะเหมือนกับสมัยที่เจอร์เกนคล็อปคุมถ้าเจอร์เกนคล็อปคุมเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่านาทีที่60เนี่ยจะขยับแล้วมันจะมา15 นาทีของครึ่งเวลาหลังจะเป็นช่วงเวลาที่จะปิดการเปลี่ยนเกมแก้เกมแล้วก็ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง
แต่จะมาละจะมาละ จะมาละ ครับ
ในการที่จะยกระดับหรือว่าเปลี่ยนเกมอะไรก็ตามแต่ เจอร์เกนคล็อปจะใช้ช่วงเวลาแบบนั้นแต่ของอาร์เนอร์สล็อตนี่อาจจะมีการตัดสินใจได้เร็วกว่าหรือช้ากว่าซึ่ง
แล้วแต่จังหวะ
บางนัดก็ดึงยาวไปเลยกว่าจะเปลี่ยนตัวตัวแรกก็มีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าตัวเปลี่ยนเกมแต่วันนี้ต้องถือว่า
ครับ
หลัง 3 ของแมนยูมีเสียวแค่ช่วงต้นเท่านั้นเองนะที่มีรูหลังจากนั้นพอ
ครับ
movement ในการขยับแล้วก็ อย่างที่โตบอกอะดูเหมือนมีสมาธิ
มีสมาธิสำคัญครับนี่สำคัญมากสมาธิเนี่ย
มีสมาธิอยู่ในเกมตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้น มาดูกันว่าในครึ่งเวลาหลังนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการที่จะทำให้ รูปเกมมันสนุกมากกว่าในครึ่งเวลาแรกหรือเปล่า
ครับ
ซึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอากาศนี่แหละโตที่จะแล้วก็เน้นความรัดกุมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเปิดกันในครึ่งเวลาหลัง
ครับ
ยังมั่นใจไหม
มั่นใจอะไรผมทาย 3-0 ตอนแรกอะ
ก็นี่ไงก็ 3-0 ว่ายังมั่นใจไหมว่ายังจะเป็นสกอร์เดิมไหม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสมมุติ
ฮะ
นะเล่นไปสักนาที70มาโดนเนี่ย
อ่า
หมายความว่าไงถ้าโดนนาที70เนี่ยใจหนึ่งคุณต้องเฮ้ยเวลาเหลือน้อย
อ่า
ต้องทำไง ต้องเร่งนิดนึงพอเร่งแล้วถ้ามันรั่วเนี่ย
อ่า อ่า
ก็มีสิทธิ์โดนสวนได้
ทำไมแล้วถ้า1-1อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็
ท้ายเกม
ค่อยหาโอกาส
ค่อยหา
ในการที่จะโต้กลับมาคิดว่าลูกเกมจะออกมาเป็นลักษณะแบบนั้น
สมมติอย่างนี้ใช่ ใช่ใช่ครับ 0-0 ไปแล้วกัน พอแล้ว
0-0นะมันน่าเบื่อดิ
ไม่เบื่อ ไม่เบื่ออะไรเลย
ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าในครึ่งเวลาหลังทั้ง2ทีมจะเล่นกันได้สนุกขึ้นไหมนะครับแล้วก็โอกาสจังหวะต่างๆจะ
ครับ
เป็นไปในทิศทางใดแล้วเดี๋ยวสรุปใน90นาทีเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผลการแข่งขันจะจบลงอย่างไรนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ในช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับขอขอบคุณเบอร์ดี้แบล็ค หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลองนะครับและขอขอบคุณ Morning Max อาหารเสริมเพิ่มสดความสดชื่นกระปี้กระเป๋าสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ Shopee และ Lazada ครับ ก็เกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มต้นนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหลังจบเกมครับผม
สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เบอร์ดี้แบ็คหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง Morning Max อาหารเสริมชงดื่มแก้แฮงค์สดชื่นเต็มที่ได้ทุกเช้าด้วย Morning Max